เล็กไม้ด่างนะครับ พี่เล็กหรือบังเล็กไม้ด่าง จากอสเงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าบาทนะครับ สู่อาณาจักรไม้ด่าง ราคานับล้านบาท ที่มาที่ไปของเล็กไม้ด่างเป็นอย่างไร นะครับ มาจากไหนเล็กไม้ด่างอยู่ทุ่งว่าสตูลบ้านเรานะครับ ประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรอีกสักครู่หนึ่งตามไปดูกันครับ
เออมาว่ามาเอาเลยมามาว่าเด็กๆทำตรงนู้นก่อนเนาะถึงบอกว่าทำนี้เลย ผมบอกอื้อทำปลือเบี้ยมักบาทสิ
อืม
ว่างั้นเนาะ
อืม
ค่ายปลือละมา เพราะว่าเอาเลยแกว่าเอาทำไปแกว่าทำไปก่อนเพราะว่าถ้าทำก่อนนั้นต้นโอนให้เลยนั่น โน โอนให้เลยมาแกโอนให้จริงโอนให้จริงถึงจังหวะมันมา ช่วงจังหวะนั้นมันมันพีคนัดด้วยเลย
อืม
ผมมามาผมยาวๆนั่นเพราะในเตือนใกล้ๆลาหน้าตรงนี้
อืม
ผมว่าเดี๋ยวนั่นไล่ปีดู
อืม
เนาะสามเดือน <laughs> ตอนนั้นในปิดยอดตอนนั้นนั่นนะ
<laughs> เออ
อ๋อได้ให้เบี้ยหมาลบไป
อืม
ครับนั่นแหละลานห้าอะไรแกค่ายล่ะแต่ว่าเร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 าตอนนั้นคือเล่นกันว่าค่ายแต่ว่าคือยังไม่เบี้ยที่เลย
ลาหน้านะ โอเคใคร อืม ถึงไม่คิดว่ามันจะได้ด้วนๆขนาดนั้นเลย
มันมาคือมันมาแล้ว
อ่า
จังหวะมันมาแล้วตอนนั้น
จังหวะพอดี
มันเริ่มปล่อยปล่อยทีปล่อยสร้างน้ำเล็กๆนี่
อืม
หลังคนก็ว่ามันบ่ใส่มันสร้างทีเดียวแล้วเอาแต่น้อยเลยเราก็นอแบบ
อืมอืมครับเก็บเหล็กผสมหน่อยได้ป่ะมัน
เอาแต่น้อยไปนอดโซ่หรอกแล้วผมเดือนเบิ้ลละบาท
อืม ครับ
อืม
เบิ้ลละบาทเอาแต่น้อยมาสร้างของเสียเซน
อ่า
แต่ว่ามันได้จังหวะว่าเรา
ไม่คิดไปเลยแบบเนาะ
ไม่คิดจังหวะมันโดด
โอกาสจังหวะปีโปโซ่ได้อะบางตอนนะ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเราไปสี่ปี
โควิดซ้ำสี่ปีที่พ้นนี่โควิดอ่ะช่วงโควิด
เออโควิดเลย
อืม
อืม
โควิดรอบเรกกันบวชโซยไม่เราค่ายไม่ดังอยู่นั่นแล้วนอกค่ายแต่ก่อนก็เรื่อยๆของเราเหมือนไม่รู้
อืม
บางทีเดี๋ยวไปสร้างรถเทปมัน
อืม
บนโอ้ เทปกันร่วมเทรน
อืม
ผมเพื่อนไม่รู้เราค่ายไม่ดังเลย
อืม
เรานอกตีที่ค่ายไม่ดังตรงนั้นเลยที่บอกล่างงานก็ ก็เริ่มปีปีโควิดปั๊บผมไปอยู่ที่ด่านกันหนังเล่นเฟซนุกๆกับค่ายต้นไม้นุกๆกันนี่
ครับ
แต่เห็นมันไข้เร็วมันไปผักเดียวเฮ้ยนี่ไข้ พอโควิดรอบร้องเราอยู่ด่านล่ะ
อ่า
ไรนะ
อืม
ตอนทะเลเดี๋ยวไข้เลยตอนนี้
อืม
ปุ๊บไปเลยมันอ๋อถึงโอนเบี้ยเลย
นั่นตอนนั้นเริ่มตอน
<laughs> ถึง ลืมลืมแล้วลืมตอนนั้นลืม
เล่นเฟซรุ่นเด็กคือ
เฟซนั้นเราเล่นมาเรื่อยๆแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ดังเราเล่นมาสิบปีแล้วกันเฟซนั้นแต่ว่าพอช่วงนั้นนึ่งโควิดพอช่วงโควิดนะคนมันในกรุงเทพเบี้ยเขาก็ลุย
อ่าอ่า อืม
ซึ่งเขาไม่รู้ทำธุรกิจได้พอออกจากบ้านไม่ได้
ครับ
บ้านเรานี่คือนึ่งต้องตัดยางนู่นนี่นั่นเนาะแต่เขานี่เขาทำงานบริษัทหรือแบบบริษัทเนี่ยเขาก็ถ้า
อืม
พอเป็น
work from home ล่ะอืม
อ่าเขาเลย เออกล้วยด่างมั่งเลยมั่งเนี่ยปลูก อ่าเอาไปต่อยอดได้ปลูกข้างเรือนในทอนี่บ่มออกเนาะ
อืม
นั่นเลยเขาก็เลย ลืมเลยทีนี้ตอนนั้นก็เลยมีบางคนก็มา
ครับ
ยาย่ามั่งเขาก็พูดกันไปนะว่าเออแต่จริงๆมันจุดเริ่มต้นมันมาจาก
อืม นาเดชน์นาเดชน์ยาย่า
อ่าโควิดมันมาเลย
อืม
อืม
มันมาจากโควิดเลยครับผมเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงคือนึกมันค่ายยังแต่ไรเราค่ายไม่พอตอนนั้น ก็เริ่มห้านซื้อใหม่ต้นเส้นสองเส้นสามเส้นตอนนั้นเริ่มกล้วย
สื่อสื่อยาบเดินสื่อยาบว่าเผื่อนเลยนี่
ซื้อนัด ซื้อนัด
อืม
เทว่ามาบุกนั่นนัดก็กล้วยเนาะเบอร์นี้เนาะ
กล้วยแต่จริงๆงั้นผมได้หลายทาง
อืมครบ
อืม
เพราะว่าประสบการณ์เลยประสบการณ์
อืมของมันยังอยู่เร็วแล้วเนาะ
คงยังอยู่เดียวกันแต่ว่าตอนนั้นเด็กมันห้าหมากเลยในป่าซึ่งมันพุทธตอนนั้นช่วยเราอ่านคาดว่าไม้ตัวนี้มันมัน
อ่า
เรา
ไปโตได้
บอนสบู่เลือดนั่นนั่นเหลานุกๆกัน
อืม
น้องบ้านว่า มันส่งรูปมาให้ผมพูดเหลวมันมันเปลกมันเหมือนกับเซเลนน่ะเซเลนมันเป็นไม้นอก
อ่า จ่าย
มันมันด่างสามสี ไอ้นี่บอนเทย
อืม
แล้วมันด่างสามสีกันซึ่งเราอ่านคาดนะเนาะ
อ่า
ก็เลยว่า น้องกันว่าสองเซนโอ้สองเซนผมเพ่งนะตอนนั้นว่าเบียร์แต่น้อยสองเซนเนาะก็แต่ว่าปณิว่าเรามีลูกค้าประจำมันเนาะ
อืม อ่า
ก็เลยส่งรูปไปให้ลูกค้าประจำไปให้ที่กรุงเทพ ส่งปั๊บ อ่าเฮ้ยพี่เล็กขายเท่าไหร่
อืม
ผมบอกเล่นๆนี่ใครๆนึกเราเตื้อ ว่าห้าแสนครับ พี่เล็กลดให้ผมหน่อยผมก็ลดเล่นๆกันไปนี่ว่าลดไปแสนนึงเอาสี่แสนพอ
อืม อืม
มันโอนเลยสี่แสน
อืม
สี่แสนมีสลิปเรียบร้อยโอนดึมกันมาเลยครับวิ่งจากนี้ไม่ได้ครึ่งชั่วโมงเอาแต่สองแสน
อืม เออ
นั่นคือความแต่มันร้อยตอนนั้นนะตอนนั้นตอนนั้นคือมันพลิกจริงครับตอนนั้นก็คือ
มันพลิก อืม
ยุคที่ว่าความฝันเป็น
อยู่ท้องแล้วเนาะ
ยุคต้องความฝันเป็นความจริง
อืม
อยากได้เรื่องอะไรนั้น
อืม
จริง
จริงจริงจริงเราเชื่อ